นี่ได้ยินที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาพูดถึงคำว่าคุกพลาซ่าไหมคะ ฟังแล้วแบบเอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่
อ๋อครับครับคำนี้แกบัญญัติขึ้นมาเองเลยนะ
หรอคะ แล้วพอแกออกมาพูดเรื่องคุณทักษิณล่าสุดนี่ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ แกบอกเรื่องยังไม่จบ
ใช่ครับ แกมองว่ามันเหมือนหนังเรื่องยาวเลย ยังมีบทต่อไปอีกแน่ๆ คุณชูวิทย์แกมาในฐานะคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงข้างในนั้นนะครับ
อ่าฮะ ที่แกชอบเรียกตัวเองว่าศิษย์เก่าเรือนจำอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แกเลยมาแชร์มุมมองจากข้างในจริง ๆ ว่าสภาพมันเป็นยังไง โดยเฉพาะกับคนดัง ๆ อย่างคุณทักษิณเนี่ย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูดีกว่า ตามที่คุณชูวิทย์เล่าเลย ว่าไอ้เจ้าคุกพลาซ่าเนี่ยมันคือตรงไหน สภาพเป็นไง แล้วมันกระทบจิตใจคนข้างในยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากคุกพลาซ่าก่อนเลยคำนี้ที่คุณชูวิทย์แกคิดขึ้นมาเนี่ย ก็คือหมายถึงกลุ่มเรือนจำที่มันตั้งอยู่รวมๆกันแถวลาดยาว ถนนงามวงวานนะครับ
เอ้า อยู่แถวเดียวกันหมดเลยเหรอคะ นึกว่าแยกแยกกันอยู่ซะอีก
ครับอยู่โซนเดียวกันเลยมีทั้งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เรือนจำกลางคลองเปรม ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง ทัณฑสถานหญิงกลาง แล้วก็มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วย
โห หลายที่เลย
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในบริเวณเดียวกันเลยนะ พื้นที่รวมๆกันที่คุณชูวิทย์บอกนี่เป็นพันไร่เลยนะ อยู่เขตจตุจักรนี่แหละ
พันไร่ นึกภาพตามแล้วมันใหญ่มากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นเมืองย่อมๆเมืองนึงเลย แต่เป็นเมืองที่ เออ คงไม่มีใครอยากไปเที่ยวเท่าไหร่
ครับ ใหญ่จริง ๆ แกถึงเปรียบว่าเป็นศูนย์กลางคุกของกรุงเทพเลย ยกเว้นก็แต่พวกเรือนจำความมั่นคงสูงอย่างบางขวาง อันนั้นอยู่นนทบุรี
อ๋อ เข้าใจละที่เรียกว่าคุกพลาซ่าก็เพราะมันรวมกันอยู่เป็นกลุ่มนี้เอง
ใช่ครับ แล้วแกยังเปรียบเทียบต่อนะครับว่า ถ้าตรงนี้เป็นพลาซ่าเนี่ย เรือนจำกลางคลองเปรมก็เหมือนเป็นอาคารหลักอะครับ เพราะมันใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้
อ๋อ คลองเปรมนี่คือใหญ่สุด
ครับ แล้วตามที่คุณชูวิทย์บอก ล่าสุดคุณทักษิณก็อยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมนี่แหละครับ
ซึ่งเรือนจำกลางคลองเปรมกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่เราอาจจะคุ้นหูกันมากกว่าเนี่ยมันต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยครับ คุณชูวิทย์ให้ภาพไว้ชัดเจนมาก คือคลองเปรมเนี่ยพื้นที่มันกว้างมากประมาณ 400 กว่าไร่
400 กว่าไร่ ใหญ่จริงค่ะ แล้วเรือนจำพิเศษกรุงเทพล่ะคะ
อันนั้นเล็กกว่าเยอะครับ มีแค่ประมาณ 20 กว่าไร่เอง ถึงจะแบ่งเป็น 8 แดน แดนละราวๆ 4 ไร่ แต่ประเด็นสำคัญคือมันแออัดมาก
แออัดขนาดไหนคะ พอจะนึกภาพออกไหม
คุณชูวิทย์บอกว่าแต่ละแดนเนี่ยมีคนอยู่กัน 500-700 คนเป็นอย่างน้อยเลยนะครับ บางช่วงอาจจะพีคไปถึงพันคนเลยก็มี
โหยพันคนในพื้นที่แค่4 ไร่เหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกดูสิครับ มันจะเบียดเสียดกันขนาดไหน ต่างจากคลองเปรมที่พื้นที่มันกว้างกว่าเยอะ
นึกภาพตามแล้วอึดอัดแทนเลยค่ะ แค่ขนาดก็ต่างกันลิบลับแล้ว มีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่คุณชูวิทย์ชี้ให้เห็นความต่าง
มีเรื่องที่ตั้งครับ อันนี้สำคัญเหมือนกัน คือคลองเปรมเนี่ยมันอยู่ติดกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลย
อ๋อ ติดกันเลยเหรอคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าสามารถเดินทะลุถึงกันได้เลย
อ้าว งั้นก็สะดวกสิคะเวลาป่วยไข้
ใช่ครับ ในขณะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยถ้าจะต้องไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ต้องนั่งรถไปครับ มันห่างกันประมาณ 200 เมตร
อืม ก็ไม่ไกลมาก แต่ก็ไม่ติดกันเหมือนคลองเปรม
ครับ ซึ่งในสถานการณ์จริงเรื่องใกล้ๆโรงพยาบาลนี่มันก็มีผลเหมือนกันนะ เรื่องความรวดเร็วในการเข้าถึงการรักษา
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดถึงโรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่ คุณชูวิทย์ก็เคยมีประสบการณ์ตรงที่นั่นด้วยนี่คะ เหมือนเคยไปเป็นผู้ช่วยทำงานเหรอคะ
ถูกต้องครับ แกเล่าว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่เหมือนเป็นศูนย์กลางรับผู้ป่วยจากทุกเรือนจำในคุกพลาซ่าเลยก็ว่าได้
ทำไมล่ะคะ ในเรือนจำไม่มีที่รักษาเหรอ
มีครับ แต่สถานพยาบาลข้างในหรือที่เรียกว่าแดนพยาบาลน่ะมันเล็ก แล้วก็ทับซับซ้อนจำกัด อาจจะรองรับเคสหนักๆหรือซับซ้อนไม่ไหว
อ๋อ ก็คือถ้าป่วยนิดๆหน่อยๆ ก็อยู่แดนพยาบาลตัวเองไป แต่ถ้าหนักหรือต้องใช้เครื่องมือพิเศษก็ต้องส่งมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งโรงพยาบาลนี้ศักยภาพค่อนข้างดีนะ คุณชูวิทย์บอกมีตั้งแต่ห้องฟอกไตทำฟัน รักษาวัณโรค เอดส์ หรือแม้แต่แผนกจิตเวชก็มี
โอ้ ครบวงจรเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วแกยังเล่าเกล็ดอีกว่า เดิมทีพื้นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของเรือนจำกลางคลองเปรมมาก่อน แล้วค่อยแยกออกมาทีหลัง
น่าสนใจค่ะ แล้วที่คุณชูวิทย์บอกว่า ตอนนี้คุณทักษิณอยู่ที่แดนพยาบาลของคลองเปรม ก็คือยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ตามข้อมูลที่คุณชูวิทย์ให้มาล่าสุดก็เป็นแบบนั้นครับ ซึ่งแกก็บอกว่าถ้าอาการหนักจริง ๆ ถึงจะส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ซึ่งถ้าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่แหละที่คุณชูวิทย์บอกว่าได้เจอคนดังๆเยอะแยะเลย
ใช่เลยครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แกบอกว่าเจอมาเยอะจริง ๆ ตั้งแต่นายตำรวจยศใหญ่ ๆ อย่างพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ชายาพันธ์หรือพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ
โอ้โห ระดับนายพลเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีอดีตกกตอย่างคุณวาสนา คุณปริญญา คุณสนธิลิ้มทองกุลก็เคยเจอ นักการเมืองดัง ๆ อย่างคุณบุญทรง คุณภูมิสารผล ผู้อำนวยการต่างๆ หรือแม้กระทั่งระดับมรวก็มี
เยอะมากจริงๆค่ะ แล้วแกเล่าในเชิงไหนคะ แบบซ้ำเติมหรือว่ายังไง
ไม่เลยครับ แกเล่าด้วยความรู้สึกเห็นใจมากกว่า แล้วก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าข้างนอกจะเคยเป็นใครยิ่งใหญ่แค่ไหน พอเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว ทุกคนก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันในแง่ไหนคะ
ในแง่ของการสูญเสียอิสรภาพไงครับ แกเล่าถึงกรณีคุณวาสนาอดีตประธานกกตว่าเป็นคนที่แกรู้สึกสงสารมากที่สุด จากตำแหน่งสูงสุดต้องมาใส่โซ่ตรวนถูกขัง แกบอกเคยเจอคุณวาสนานั่งรถมาจากเรือนจำพิเศษ มารักษาตัวที่โรงพยาบาล แล้วก็นั่งร้องไห้กับแก
โหฟังแล้วหดหู่เหมือนกันนะคะ มันเหมือนทุกอย่างที่เคยมีทั้งตำแหน่งชื่อเสียงเงินทอง มันหายไปหมดเลยพออยู่หลังกำแพง
ใช่ครับ สิ่งเดียวที่ทุกคนในนั้นต้องการเหมือนกันหมดก็คืออิสรภาพ นี่คือประเด็นหลักที่คุณชูวิทย์พยายามตอกย้ำมากๆเลย
ที่แกบอกว่าคุกก็คือคุกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แกบอกว่าหน้าที่หลักของคุกคือการจำกัดอิสรภาพ มันไม่ใช่ที่ดัดสันดานอะไรหรอก แกมองว่าไม่สำคัญเลยว่าต้องตัดผมทรงนักโทษ ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน กินข้าวแกงเหมือนกัน ไอ้เรื่องพวกนั้นมันเล็กน้อยมาก
แต่สิ่งที่มันหายไปจริง ๆ คืออิสระที่จะไปไหนมาไหนทำอะไรก็ได้ตามใจ
เป๊ะเลยครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ถูกพรากไป แกบอกว่าต่อให้อยู่ในคุกสบายแค่ไหน กินดีอยู่ดีนอนห้องแอร์ มันก็เทียบไม่ได้เลยกับการมีเสรีภาพที่จะเดินออกจากประตูไปไหนก็ได้
อืม จริงค่ะ
คุณชูวิทย์ถึงก็บอกว่าแกยอมมีเงินน้อยลงนะ แต่อยู่นอกคุก ดีกว่ามีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน แต่ต้องมาอยู่ในกรงแบบนี้
ฟังแล้วเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ ยิ่งตอนแกเล่าประสบการณ์ตอนเป็นผู้ช่วยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่บอกว่าเคยต้องไปช่วยเก็บศพนักโทษต้อง 80 ศพ
ครับครับ แกเล่าเรื่องนี้ด้วย มันสะเทือนใจมาก แกบอกแต่ละคนดูน่าเวทนามาก สุดท้ายก็ต้องมาตายในที่ที่ไม่มีใครอยากอยู่ โดยที่ยังไม่ได้อิสรภาพคืนมาเลย
มันคงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่อยู่ข้างในถึงต้องพยายามประคองตัวเองให้รอดให้ได้สินะคะ เพราะไม่มีใครอยากจบชีวิตในนั้นแน่
แน่นอนครับ ทุกคนก็รอวันที่จะได้ออกไปเจอโลกภายนอก การสูญเสียอิสรภาพมันหนักหนาสาหัสทางจิตใจอยู่แล้ว
ๆ แล้วเรื่องเวลาล่ะคะ คุณชูวิทย์บอกว่าเวลาในคุกมันต่างจากข้างนอกมาก
ใช่ครับ แกบอกว่าเวลาในคุกมันเดินช้ามากๆ แบบยืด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 ยาวสุดๆ เพราะพอไม่มีอิสรภาพไม่มีอะไรให้ทำหลากหลายเหมือนข้างนอก วันๆหนึ่งมันเลยผ่านไปช้ามากทรมาน
แล้วคนข้างในเขาทำยังไงกันคะ ให้เวลาผ่านไป
ส่วนใหญ่ก็ต้องพยายามหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยครับ อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ทำงานฝีมือเล็กๆ น้อยๆ อะไรก็ได้ที่พอจะช่วยฆ่าเวลาให้มันผ่านไปวันๆได้
เหมือนทำให้ลืมความจริงไปชั่วขณะ
ประมาณนั้นครับ ซึ่งแกก็เลยเชื่อมโยงไปถึงคุณทักษิณว่าในช่วงเวลาที่ต้องอยู่เงียบๆคนเดียวแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะให้ได้ตกผลึกความคิด หรืออาจจะใช้เวลาเขียนหนังสือก็ได้นะ
เขียนหนังสือ หมายถึงบันทึกเรื่องราวชีวิตเหรอคะ
ก็เป็นไปได้ครับ คุณชูวิทย์มองว่าด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเยอะมาก บวกกับเวลาที่เหลือเฟือตอนนี้ อาจจะเขียนบันทึกความทรงจำความคิด มุมมอง หรือประสบการณ์ช่วงนี้ออกมา ชื่อหนังสืออาจจะประมาณการต่อสู้ของผม หรือชีวิตเมื่อไร้อิสรภาพอะไรแบบนี้
ก็น่าสนใจนะคะ ถ้าเขียนออกมาจริง
ครับ ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่ารสชาติของชีวิตแบบนี้ คนข้างนอกไม่มีทางเข้าใจได้ลึกซึ้งหรอก ต้องเจอเองถึงจะรู้
ฟังดูแล้วมุมมองของคุณชูวิทย์ที่มีต่อเรื่องคุณทักษิณนี่มันลึกกว่าแค่เรื่องคดีหรือการเมืองนะคะ เหมือนมองในเชิงประวัติศาสตร์ชีวิตคนคนหนึ่งเลย
ใช่เลยครับ แกมองภาพใหญ่ จากคนที่เคยขึ้นไปจุดสูงสุด เป็นนายกที่คนเลือกเป็น 10 ล้านเสียง สุดท้ายต้องมาติดคุก มันเหมือนสัจธรรมชีวิตเลยนะ ใด ๆ ในโลกล้วนอนิจจัง
อืม จริงค่ะ มันเป็นอะไรที่พลิกผันมาก
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันนำไปสู่บทสรุปที่คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายไว้นะครับ เป็นคำพูดที่ผมว่าทรงพลังแล้วก็ชวนให้คิดต่อมากๆเลย
ๆ ว่ายังไงหรอคะ
คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกว่า ประวัติศาสตร์ของทักษิณยังไม่จบ และการต่อสู้ของทักษิณยังไม่ถึงบทสุดท้าย
โห ทิ้งท้ายไว้แบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ เป็นคำที่แบบตีความได้เยอะเลยนะ
จริงค่ะ เหมือนการบอกว่าการติดคุกครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ตอนจบ
ก็อาจจะเป็นไปได้ตามมุมมองของคุณชูวิทย์นะครับ ว่านี่อาจจะเป็นแค่อีกองค์ หรืออีกบทหนึ่งในเรื่องราวชีวิตที่ซับซ้อนของคุณทักษิณก็ได้ ใครจะรู้
ฟังทั้งหมดที่คุณชูวิทย์เล่ามาวันนี้ทำให้เห็นภาพคุกพลาซ่าชัดขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งสภาพการเป็นอยู่ความรู้สึกของคนข้างใน โดยเฉพาะเรื่องคุณค่าของอิสรภาพที่แกย้ำตลอด มันสำคัญจริง
ใช่ครับ มันเป็นมุมมองจากคนวงในจริง ๆ ที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงมาแล้ว มันให้ความรู้สึกที่ต่างจากการฟังข่าว หรือจินตนาการเอาเองเยอะเลย
ๆ แล้วก็ทำให้เราอดคิดตามไม่ได้จริง ๆ กับคำทิ้งท้ายของคุณชูวิทย์ว่าประวัติศาสตร์ยังไม่จบ บทต่อไปจะเป็นยังไง การติดคุกครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองหรือเรื่องราวของคุณทักษิณไปในทิศทางไหนอีก น่าติดตามมากค่ะ
นั่นสินะครับ คงต้องรอดูกันต่อไป
ค่ะ เอาละค่ะสำหรับการคุยกันเจาะลึกมุมมองของคุณชูวิทย์ในวันนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ หวังว่าการเล่าสู่กันฟังแบบนี้จะให้แง่มุมใหม่ๆบ้างนะคะ ถ้าชอบถ้าเห็นว่าน่าสนใจก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ หรือจะกดติดตามช่องของเราไว้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกประเด็นอื่นๆ ที่น่าสนใจในครั้งหน้านะคะ